คลิปนี้คือการประจนภัยของเด็กชายนรัตพล เกื้อเม่งไปนอนป่ายางวันอาทิตย์นะครับตอนนี้พ่อเราสตาร์ทรถแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าเราก็จะไม่พูดอะไรมากตอนเก้าโมงกันนะครับ บ๊ายบายวิ่งไปเลย
หรือเปล่าโป้มาต้นหรือโอนกันนะครับ น้ำตาลน้ำตาลไอ้น้ำตาลตาเกี้ยว โอ้โหแล้วเล็กตู่ ราชกลูนะ ผีตาเขียวหนูก็ตาเขียว จอเป็นที่ต่อเขียว กาลูนะกาลูนะกาลูเดี๋ยวเราก็กาลูนะนะกันนะครับไม่ใช่คลิปเก่านะคลิปใหม่เลยครับกุสบาย
คลิปนี้ก็ขอลากันก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเดี๋ยวประจนภัยเสาร์หน้านะครับบ๊ายบาย